ร้านทั่วไปก็ได้ค่ะ ที่สำคัญก็คือเวลาเข้าไปใช้บริการคนขายก็น่าจะมองผู้ซื้อเนี่ยในทางที่ดีค่ะ
ถ้าเป็นการบริการที่ชัดเจนเกินไปนี่ก็ค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยแต่ว่าถ้าหากมีเด็กที่ต้องการหรือว่าอยากจะได้ตรงนี้นะคะเราก็ควรจะมีบริการให้อาจจะเป็นที่ห้องแนะแนวหรือว่าอาจจะเป็นที่ห้องพยาบาลอย่างนี้ค่ะ
คือตอนนี้ถุงยางอนามัยที่ที่มีฟรีอยู่ก็อนามัยใช่ไหมแต่ว่าโรงเรียนหนูก็มีนะมันมีศูนย์บริการของ ห้องพยาบาลคิดว่าดีมาก
บางที่บางโรงเรียนก็อาจจะได้ขึ้นอยู่กับผู้บริหารแต่ถ้าถามว่าหมอไม่ดูแล้วบางผู้ปกครองบางคนรับไม่ได้ไม่เห็นด้วยครับผม
เป็นชมรมก็ได้ค่ะ
ชมรมอย่างเงี้ยค่ะชมรมแบบว่า ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับวัยรุ่นต่างๆแจกถุงยางแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กเขาก็จะให้ความสนใจ
ควรจะเพราะว่าโรงเรียนเป็นแหล่งอันนึงที่จะพัฒนาเป็นตัวที่จะช่วยพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สิ่งเหล่านี้คือเครื่องมืออันนึงที่จะช่วยให้เขามีความปลอดภัยและไม่เกิดอุบัติเหตุการก้าวพลาดในชีวิตควรจะมีไว้เพื่อให้เขาคุ้นชินกับมันว่าเนี่ยมันคือเครื่องมือแพทย์
ไว้บ้านผู้ใหญ่ใจดีไปติดตู้ไว้อย่างเงี้ยครับเผื่อเด็กจะไม่กล้าเข้าไปหาหมอมาปรึกษาผู้ใหญ่ใจดีอย่างเงี้ยครับ
พี่คิดว่าเห็นด้วยแล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามองเชิงบวกเนี่ยมันก็คืออุปกรณ์ในการป้องกันที่ทุกคนจะต้องรู้จะทำให้เรื่องเพศหรือปัญหาในเรื่องเพศที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมันทำงานง่ายขึ้นนะคะชุมชนเองไม่ต้องมาจัดการปัญหาที่มันเป็นปัญหาปลายเหตุ